โอเคครับ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันด้วยนะครับผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆ วันนี้นะครับแอดมินก็มีข่าวดีมาบอกกันสำหรับบางแสนนะครับ จะเปิดใช้งานแล้ว ก่อนที่จะเราไปดูข้อมูลข่าวสารนะครับ เรามาพูดถึงสภาพบรรยากาศของบางแสนนะครับ ก่อนที่จะทำการปิดเคอร์ฟิวนะครับ ตอนนั้นก็โอ้โหผู้คนคับคั่งมากมายเลย นี่นะครับ คนเต็มชายหาดเลยหลังจากที่ประกาศเคอร์ฟิวนะครับ เนื่องจากเกิดโรคแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็ทำให้บางแสนเงียบเหงาไปเลยทีเดียว แต่ก็ยังมีนะครับความโชคดีบ้างนะครับ ก็ ธรรมชาติได้ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาทำให้มีความสวยงามมากกว่าเดิม ก็เขาบอกว่าจะเปิดให้ใช้งานแล้วนะครับ แอดมินก็ได้ไปหาข้อมูลมาจาก เฟซบุ๊กนะครับ คุณณรงค์ชัยคุณปื้ม บอกว่าประชุมความคืบหน้านะครับ ในการจัดระเบียบชายหาดใหม่ คาดว่าหาดบางแสนจะให้ประชาชน นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้งานพื้นที่ได้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ แต่ยังไงก็คงมีมาตรการนะครับ Social Distancing นะครับ หรือว่าการเว้นระยะห่างอยู่ ยังไงต้องรอประกาศคสคสบคนะครับ จังหวัดชลบุรีอย่างเป็นทางการก่อน นี่นะครับ ก็เป็นข่าวอีกข่าวดีหนึ่งเลยนะครับสำหรับท่านที่คิดถึงบางแสนแล้ว หรือว่าจะรู้สึกว่าเอออยากจะไปผ่อนคลายรับลม ชมวิวที่หาด ก็ต้องรอใจเย็นอีกสักนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็น เพจอีกเพจของเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับ เขาได้ ลงไว้เขาบอกวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เทศบาลแสนสุขก็จัดประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละนะครับ ชายหาดนี่แหละนี่นะครับ ผมก็เป็นหลักฐานว่าข่าวนี้ เป็นข่าวจริงนะครับ ที่จะทำการเปิดเร็วๆนี้ เพื่อนๆก็ใจเย็นสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โห ดูภาพไปก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ก็ เห็นแล้วก็หลายคนก็คงจะคิดถึง ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็วันนี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็นำข่าวดีมาฝากกันเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล นะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อไป กดที่รูปกระดิ่งจะได้รับการแจ้งเตือน คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามวันนี้ก็กราบสวัสดีครับผม